บ้านที่สมบูรณ์แบบเริ่มจากรากฐานที่มั่นคง โครงสร้างที่แข็งแรง ระบบสาธารณูปโภคที่ปลอดภัย และการตกแต่งอย่างสวยงาม แต่เมื่อเวลาผ่านไปอาจมีบางสิ่งเข้ามาทำให้บ้านเกิดความเสียหายโดยไม่คาดคิด นั่นก็คือปลวก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของปลวกที่ทำลายบ้านและทรัพย์สินของคุณ เป็นปลวกชนิดที่ทำรังอยู่ใต้ดิน ดังนั้น การสร้างแนวป้องกันการรุกรานจากปลวก ควรเริ่มทำตั้งแต่ขั้นตอนการสร้างรากฐานบ้าน วิธีป้องกันปลวกได้ในระยะยาวนี้เรียกกันว่า ระบบวางท่อป้องกันและจัดการปลวก โดยระบบวางท่อนี้คือการวางท่อน้ำยาตามแนวคันดินใต้บ้าน เพราะคานคือส่วนล่างสุดของบ้าน และเป็นส่วนที่ติดกับพื้นดิน ทั้งนี้ก็เพื่อป้องกันปลวกและเป็นประโยชน์ในการจ่ายน้ำยาลงดินใต้บ้านในอนาคต โดยไม่ต้องเจาะพื้นบ้าน ซึ่งมีขั้นตอนการวางระบบดังนี้ หนึ่ง หลังจากเทคานและถอดแบบเรียบร้อย ท่อจะถูกติดตั้งขนานกับคานด้านใน และต่ำจากแนวคานด้านบน สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตร สอง เจาะรูท่อ พร้อมติดตั้งหัวสปริงเกิล ระยะห่างต่อจุดประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตร สาม กำหนดจุดติดตั้งหัวท่อจ่ายน้ำยาออกมานอกตัวบ้าน โดยเน้นความสวยงาม ความเหมาะสม ซึ่งส่วนของปลายท่ออีกด้านหนึ่งจะถูกปิด สี่ ทำการทดสอบประสิทธิภาพระบบวางท่อ ตรวจสอบให้มั่นใจว่าไม่มีข้อบกพร่องก่อนการเทพื้น ห้า เมื่อผนังบ้านทำการเก็บฉากเรียบร้อยแล้ว หัวท่อจ่ายน้ำยาจะถูกจัดเก็บไว้อย่างเหมาะสม การทำงานของระบบวางท่อนี้ทำได้โดยการอัดน้ำยาผ่านหัวท่อจ่ายน้ำยา จากนั้นน้ำยาจะไหลตามท่อและถูกปล่อยออกทุกจุดสปริงเกิล น้ำยาจะปกคลุมทั่วพื้นดินใต้บ้าน เพื่อสร้างแนวป้องกันไม่ให้ปลวกขึ้นมาถึงตัวบ้าน แต่ถ้าบ้านไม่มีระบบวางท่อล่ะ การเจาะพื้นอัดน้ำยาก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการป้องกันและจัดการปลวกได้อย่างเห็นผล หนึ่ง การเจาะพื้นจะถูกกำหนดจุดเจาะ ใกล้บริเวณที่พบปลวกหรือจุดเสี่ยง เช่น เสา ขอบบัว วงกบประตู ห้องเก็บของ ห้องน้ำ ห้องครัว โดยเว้นระยะห่างแต่ละจุดประมาณ หนึ่ง เมตร ขนานตามแนวกำแพง ซึ่งการเจาะต้องคำนึงถึงชนิดของพื้นและท่อน้ำใต้บ้าน สอง กวาดทำความสะอาดรอบๆรูพื้นที่เจาะ สาม อัดน้ำยาลงดินใต้บ้าน ผ่านเครื่องมือที่ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษ น้ำยาจะปกคลุมทั่วพื้นดินเพื่อป้องกันและจัดการปลวก สี่ ทำการปิดรูพื้น นอกจากนั้นการสร้างแนวป้องกันรอบๆตัวบ้านก็เป็นสิ่งที่จำเป็นมาก หากรอบตัวบ้านเป็นพื้นปูน ต้องทำการเจาะพื้นรอบตัวบ้านก่อนปักอัดน้ำยา แต่หากรอบตัวบ้านเป็นพื้นดิน สามารถปักอัดน้ำยาลงดินโดยไม่ต้องเจาะพื้น ดูแลบ้านในระยะยาวเพื่อการเป็นอยู่ที่ยาวนาน ระบบวางท่อและปักอัดน้ำยาลงดินช่วยปกป้องบ้านของคุณ และจัดการปลวกไม่ให้มากวนใจภายในบ้านของคุณอีกต่อไป